นี่นะครับท่านผู้ชม ลักษณะนะครับ ในการหากินนะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับของหมูป่านะครับ ดู ดู เพราะว่าชุดต่อไปเราจะปล่อยแล้วเราจะไม่ให้อยู่คนเดียวนะครับ อยู่ตัวเดียวหรือว่าไปเล่นตามใจเขานะครับ ปล่อยเสร็จเราจะมาคุม เราจะมาดูจนว่าเอาน้องเข้าคอกนะครับ พี่เหลือเป็นหมูที่น่าติดตามมากนะครับ ดู ขนแดงทั้งตัว แล้วก็ออกมาไม่เหมือนลักษณะของใบบุญ ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ พี่เหลือมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ว่าในการฝึกในการที่จะให้อยู่เหมือนแม่เล็กนี่มีสูงมากครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวตายตัวแทนของแม่เล็กก็ว่าได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลุ้นดูครับท่านผู้ชม ดูครับ ดูนี่วิธีการหากินก็ออกมาแป๊บเดียวขุด ขุด ขุดพล่านหมดนะครับ นี่นะครับ ดูครับ มาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ อ้าว ลักษณะการวิ่งก็ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ไม่ไปบน ไม่ไปบน ไปบุญ ไปแล้วครับ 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 ท่านผู้ชมดูครับ ดู เอากินไหมหญ้า กินไหมหญ้า อยากกินอะไรเอา นี่นะครับ เข้าใกล้คอกไม่กลัวด้วยนะครับ หมูใหญ่เมื่อกี้ไปล่อบนตึก ไปเล่นบนตึกนะครับ ดูครับ ดู ไปวิ่งบนสวนนู้นไปลูก ไปวิ่งบนสวนไหม ห้ามวิ่งพ่อไม่ทันนะ ห้ามวิ่งพ่อไม่ทันนะ ห้ามไปเร็วเกิน เอาอยู่แถวนี้ เอาอยู่แค่แถวนี้ก็พอ เอาอยู่แค่แถวนี้ก็พอ พี่มิกเอาไปโยนใส่คอกให้หมูนั่นก่อน ไปเด็ด ไอ้ทึกครบหมดอะเนี่ย เดี๋ยวไอ้ทึกครบเรียบร้อยหมดอะ ไปแล้วครับ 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 เอา จะเข้าบ้าน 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 <laughs> เออ ไปแล้วครับ ไปยั่วไอ้ถึกอีกแล้ว ไปยั่วไอ้ถึกอีกแล้ว มาวิ่งยั่วไอ้ถึกอีกแล้ว ไม่เล่นไก่ ไม่เล่นไก่ พี่ถึกไม่เอา พี่ถึกไม่เอา ดูครับ ดู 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 พี่ถึกเล่นน้องเบาๆ พี่ถึกไม่เอานะ เอาน้องใหญ่ น้องใหญ่กินก๋วยเตี๋ยวก่อน พี่เหลือไม่มีกลัวนะครับ ไม่กลัว น้องนะพี่แฝด น้องนะ น้องนะพี่แฝด ไม่เอา ไม่เอา ดู ดู ดูสาวใหญ่ ดูสาวใหญ่ ถอยไป พี่เหลือไป พี่เหลือไป ไปเลย ไปพี่แฝด เดี๋ยวมันจะกระโดดออก เอาเหลือไป เดี๋ยวมันจะกระโดดออก ไปพี่แฝดไป ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ากระโดดจริงๆ แป๊บเดียว พี่เหลือไปเล่นทางนู้นไม่เอา
ไป ไปเล่น เล่นในบ้านมัน
ไปขึ้นบนดอยไป ไปขึ้นบนดอยไป ลุงมิก เกียรติมันขึ้นบนดอย มันวิ่งบนสวนมันไป
ไป ไป
ไปเลย ไปเลย ขึ้นบนสวนเลย
ไป
ไปวิ่งบนปุ้น บอกมานี่ บอกมานี่ เดี๋ยวมันยุ่งกับพี่ถึกละ
มา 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 ไม่ไกล
ไป ไป ไปวิ่งหลังบ้านปุ้น มาพ่อเร็ว มาพ่อเร็ว มาพี่เหลือมา พี่เหลือมา พี่เหลือมาพ่อเร็ว ไปวิ่งข้างบนไป เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ มันติดกลัวคอกนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ ถ้ามันกระโดดออกมานะครับ โอ้ ฝนจะลงละ เอารีบเล่น รีบเล่น ฝนจะตกแล้ว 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 ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชม ฝนตกมาอีกแล้วครับ พี่มิก ร่มมีหลังรถผมอะ เหมือนจะอยู่ในลังสีม่วงอะ กำมือกำ นี่ เดี๋ยวฝนตกน่าจะได้จับเข้าบ้านก่อนครับท่านผู้ชม สุดยอดครับบุญเหลือนะครับ น่าติดตามมากนะครับ ในการใช้ชีวิตของเขา ถ้าดูนะครับ ว่าลักษณะในการเล่น ในการใช้ชีวิต ในการหากินนะครับ นี่เพิ่งออกมาเที่ยววันแรกนะครับ ดูครับ โอ้ ก้อนหินดูครับท่านผู้ชม ก้อนหินเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ยกขึ้นเลยนะครับ ดู ดูครับ สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆ สวยมากครับ พอออกมาสู่ธรรมชาติ เขาได้อยู่กับใบไม้ ได้อยู่กระทบกับใบไม้ ได้กระทบกับอากาศข้างนอกนะครับ ลักษณะจะเปลี่ยนเลยนะครับท่านผู้ชม ดูครับ ลักษณะจะเปลี่ยนเลยครับ สวยงามมาก โอเคครับ คลิปนี้พ่อหมูจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ติดตามบุญเหลือกันด้วยครับ ขอบคุณมาก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ